สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องเจนี่อ้วนเด้อค่ะมื้อนี้มาในเมนูซั่วข้าวปุ้นกับแฮมหมูนะคะ มันเป็นแฮมหมูจามอนทุกคนค่ะจามอนอหยังก่อนอ่าจามอนไซลาโน่เด้อค่ะสองร้อยสิบเก้าบาท นะจ๊ะทุกคนเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บกันเลย เอานะเฮามาลองแฮมหมูคือเขาเจ้าบางวันจะเป็นจังไดสดน้ำก่อนเลยค่ะ อืม แผ่นบักง่ายพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินกันเลยแบบ ไปตามหานะคะ ไปตามหามาอยู่ฟุดแลนด์พี่น้องค่ะ แฮมหมูจ้า อืม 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 รสชาติจะเค็มๆ อืม เอาลองชิมแต่แฮมมาก่อน อืม รสชาติจะเป็นเค็มๆโอ๊ยยุ่งก้อย เป็นเค็มๆนะคะ ไปไฟเค็มพุ่นละ อืม กินกับตัวข้าวปุ้น อืม สองร้อยได้จากแผ่น หรือสี่แผ่น สองร้อยสิบเก้าบาทได้สี่แผ่น ยุงหลายพี่น้อง หลีกินได้ปาง หลีเสียงรถ อืม ลองบีบเงาได้เป็นไง เพราะว่ารสชาติของน้อง น้องแฮมนี่ไปไปไฟเค็ม กินเธอแรกเด้อค่ะ อืม บีบมะนาวใส่หอม หอมผักเงา กินคู่กับเทียมโทนแซ่บ เพราะว่ากระเทียมโทนมันออกรสชาติหวาน เค็มเค็มบักนาวส้ม อืม อืม อันนี้หน่อไม้อ่อนๆเลยค่ะ หน่อไม้อร่อยมาก มันอ่อนพี่น้อง อืม แซ่บ โดยรวมแล้วรสชาติไม่แย่นะ โดยรวมแล้วกินได้ค่ะอืมยุงหลาย โดยรวมแล้วอร่อย ถ้ากินคู่กับกระเทียมโทนน่ะอร่อยนะ อืม อืม ใส่มะนาวนะคะทุกคน อืม สองร้อยบาทได้สี่แผ่น อืม ยุงกัด บีบมะนาวด้วย ถือว่าผ่าน อืม รสชาติโดยรวมแล้วถือว่าไม่แย่ อืม อืม มะนาวก็มีแค่นี้ บักนาวก็มีมาส่ำนี้พี่น้อง บีบคู่กันกับบักนาวนี่แซ่บ ไปค่ะ อืม เสียงรถ ยุงกัด แซ่บอยู่ ออกเค็มๆนะคะ เค็มเลยล่ะ มันสิไปฝ่ายเค็ม อืม อืม ลืมกินคู่กับผักนี่เนาะ เอาละค่ะทุกคน แฮมหมู สองร้อยได้สี่แผ่น ยี่ห้อนี้เลยค่ะที่เจซื้อมากิน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องยุงหลายยุงก่อยข่อย